สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ อ่า นินจานะครับ สองร้อยห้าสิบ เอส แอล นะครับผม สภาพเดิมๆนะครับคันนี้ สีเดิมนะครับ ตัวรถพร้อมใช้งานนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับผม ท่อเดิมๆนะครับ ล้อยางนะครับ ดอกเหลือๆพร้อมใช้นะครับ มีท้ายสั้นมานิดหน่อยนะครับผม เครื่องยนต์นะครับ เดิมๆพร้อมใช้งานนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ ชุดสีเดิมนะครับ อาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ ตามการใช้งานนะครับ ตัวถังสวยนะครับ ชุดสีด้านข้างนะครับผมจะมีรอยขีดข่วนนะครับ นิดหน่อยนะครับ สติกเกอร์ลอกบ้างนะครับ นิดเดียวตามการใช้งาน มีตำหนิอยู่นะครับผมคันนี้ บังโคลนหน้านะครับ เป็นรอยน้องหมานะครับ น้องหมาแทะนะครับ ตามนี้เลย เดี๋ยวดูไมล์นะครับผม คันนี้ไมล์อยู่ สามหมื่นสามร้อย โลนะครับ ไมล์แท้นะครับ เครื่องยนต์เงียบๆนะครับ พร้อมใช้งาน โดยรวมรถสะอาดดีนะครับคันนี้ อาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ